ก็เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองปทุมอย่างแท้จริงเลยนะฮะ
ไม่ได้ชมหาบอลนะครับของทางดูเสกลูกเตะมุมเสาแรกโคกที่เสาแรกก็มีตัวคลุกคลิกไปมาลูกนี้โอ้โหได้จริงๆครับหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูว่าคนยิงเนี่ยมาแวบๆเป็น
ปิยชนก
ปิยชนกกองหลังเข้ามาจิ้มโอ้โห
อืม โอ้นี่คือจุดหนึ่งที่ Air Force เจอเลยครับคือ บุกแล้วยิงไม่ได้ครับ ยี่สิบเก้านาทีกลายเป็นทีมเยือนครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากปิยชนกดาลิสดูอีกทีครับเคลียร์ตรงนี้ไม่ขาดแล้วปลายเท้าโอ้โหสุดปลายเท้าเลยครับจิ้มด้วยแทบจะหัวเกือกซะด้วยซ้ำดูจังหวะเตะมุมเข้ามาครับที่เสาแรกโฉบมงแล้วติดกันครับอิลิโจสกี้แล้วแม่จังหวะโฉบมาของปิยชนกถึงก่อนครับถึงก่อนอีซักฮอนนี่นี่ครับเร็วกว่าแล้วก็ลอดขา ทางด้านของโกศินทร์เข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
อืม คือจังหวะก่อนหน้านี้อิซักคอนี่ช่วยได้หนึ่งจังหวะแล้วนะครับ
ใช่ครับ
พอมาเจอจังหวะนี้ช้าไปแค่เสี้ยววินาทีก็ถูกขึ้นนำเลยครับจากคนนี้ดูมองแวบๆแรกเนี่ยถ้ามีปวินวัฒน์ด้วยนึกว่าคนนั้นเลยนะครับลักษณะการเข้าฮอตเนี่ย
ประตูแรกของเขาใน ลีกปีนี้เลยครับกับบางกอกกล๊าสครับ
สพล เอาลงพื้นเจอดักสองแล้วย้อนหลังลูกนี้สุภเสกก็หลุดเข้าทางไทสกี้อาครับบอลซ้ายอิลิอิลิโยสกี้ชิปนิ่มๆโอ้โหสองศูนย์ลูกนี้ก็บอกว่าเหนือชั้นครับ ของอิลิโยสกี้เห็นโกสินออกมาไกล
โอ้โหแล้วเป็นจังหวะที่ Air Force จะขึ้นบุกแล้วนะครับ แบ็คขวาอย่างอภิสิทธิ์นี่ไม่อยู่ในตำแหน่งครับแล้วกลายเป็นอิลิโจสกี้ที่แอบอยู่ด้านนั้นแล้วต้องชมอีกคนหนึ่งคือจังหวะให้ของดาโก้ทาเชฟสกี้ครับ โอ้โหสองสามนาทีครับ บี จี ได้สองประตูขึ้นนำ Air Force เลยครับนี่ครับจังหวะให้โอ้โหเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้ไม่ชัดว่าล้ำหรือเปล่าแต่ว่าพอไม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยก็ ดีพอครับที่จะกระดกลูกนี้ติดปลายมือแล้วครับโกศินทร์แต่ว่า ปัดลูกนี้ไม่ออกครับนี่ครับปลายมือ
ความแตกต่างเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอกาสมาแล้วดูอิโซกี้ทำทำเห็นว่าความแตกต่างของเขากับศูนย์หน้า ของ Air Force เนี่ยโอ้โห คือจากหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์นี่คนละคนละคนละเรื่องเลยนะครับด้วยประตูที่ยิงเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายเลยครับ ตักย้อยเสาสองมีต้องมารับแกล้ลินี่ครับทำได้ตีไข่แตกได้หนึ่งประตูต่อสองเอาแล้วครับ ของทาง Air Force ดูแล้ว น่าจะเป็นเดี๋ยวต้องดูภาพเป็นปังซุงควานหรือไม่ครับที่ทำได้หรือว่าเป็นพีรวิทย์ แต่ที่น่ามีตัวโขกจากเสาสองตั้งมาให้ ทำให้ Air Force ตีไข่แตกได้ที่เสาสอง ปังมาให้ เป็นปังที่ยิงครับ มุมนี้ เป็นปังซุงควาน อืมเดี๋ยวต้องดูอีกครั้งครับแวบๆ หรือว่าเป็นสลาวุธแต่ที่น่าคือ แอร์ฟอร์สตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองในช่วงทดเวลาเป็นสลาวุธครับที่ที่แปดประตูตี
เท้าซ้ายของทางวีรพงษ์จะโค้งเข้าหาประตู
เปิดโค้งไปเสาสองมีโขกแล้วเขาลงพื้นตรงนี้โตตีเสมอได้จริงๆดูว่าหน้าต้องเห็นว่าเป็นเป็นคูอาซี่คูอาซี่ครับโขกตีเสมอให้กับแอร์ฟอร์สสองสองแล้วครับ
หัวซี่ครับ โอ้โหแต่เราเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับจังหวะเปิดเข้าไปในกรอบของ บี จี มีปัญหาในเรื่องการประกบตัวและการสกัดลูกกลางอากาศจริงๆครับแล้วก็เริ่มครึ่งหลังมาได้สี่นาทีครับแอร์ฟอร์สตีเสมอแล้วครับจากนี่ครับจังหวะโหม่งโอ้โหโอ้จังหวะโหม่งตอนแรกเหมือนเป็นฮอนนี่นะครับ นี่ครับฮอนนี่โหม่งแล้วนี่ครับไปโดนทางด้านของคัวซี่จังหวะสุดท้ายแหมเจ้าตัวนี้ก็ไม่สนเลยครับวิ่งดีใจไว้ก่อนนี่ครับจังหวะโหม่งไปแล้วเหมือนจะไปโดนบริเวณต้นขานะครับของคัวซี่หยาวเฮอร์มัน หนึ่งอ่าสองประตูต่อสองครับแอร์ฟอร์สตามตีเสมอแล้วครับ
นักเตะผิวสีของแอร์ฟอร์สประสานงานกันนะครับ จากจังหวะโขกของซักฮอนนี่แล้วเด็ด ได้ไล่ลากหาคืนมาให้กับไข่บี้เปิดย้อนย้อนมาบอลยังมียังมีดิโจสกี้ครับไหล มาให้กับซุปเปอร์เสกแล้วก็สองประตูต่อสามประตูต่อสองเนี่ยขึ้นนำอีกครั้งของบางกอกกลาสครับ
โอ้โหจังหวะจบ ของ บี จี น้อยกว่าครับแต่ว่าความคมนี่เหนือกว่าจริงๆครับสุภเสกไก่แก้วครับยิงในช่วงห้านาทีสุดท้ายให้ บี จี ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับสามประตูต่อสอง บอลจากด้านซ้ายดูครับจากลาสลัสให้มาแล้วเหมือนจะย้อนอินโจสกี้ถึงแล้วให้ ตรงนั้นไม่มีใครประกบเลยครับ ตรงหัวกะโหลกตรง หน้ากรอบเขตโทษแล้วขวาของสุภเสกอย่างนี้เนี่ยโกศินไม่ทันแน่นอนครับดูครับไหลมาแปรแล้วโอ้โดนบังด้วยครับแล้วโอ้โห หมดปัญญาจริงๆครับ นาทีที่แปดสิบห้าครับ บี จี ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
ก็บอกว่าท้ายเกมอีกแล้วครับ Air Force
ครับ ประตูที่สี่ของเขา